มาทำมะม่วงหาวมะนาวโห่แช่อิ่มแบบง่ายๆกันค่ะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน โดยกวางจะเอามะม่วงหาวมะนาวโห่ล้างทำความสะอาด ได้แล้วเอาเทสะเด็ดน้ำพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นจะเตรียมน้ำสะอาดแล้วใส่เกลือป่นลงไป คนๆให้เกลือละลายเลย และจะเอามะม่วงหาวมะนาวโห่มาผ่ากลางลูก เขาจะมียางขาวๆแบบนี้ให้เอาแช่น้ำเกลือไว้ และทำต่อจนหมดเลยค่ะ และกวางจะเตรียมน้ำเกลือไว้อีก1กะละมังนะคะ พอมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่แช่น้ำเกลือมาสักพักแล้วจะแคะเม็ดออก แช่น้ำเกลือจะล้างยางและจะแคะเม็ดออกง่ายด้วยนะคะ ประมาณนี้ และเอาลงแช่ในน้ำเกลือที่เราเตรียมไว้ ทำต่อจนหมด แล้วก็จะใช้เป็นฟิล์มคลุมแช่ทิ้งไว้1คืนค่ะ ครบเวลาเทน้ำเกลือทิ้ง ล้างทำความสะอาดสักหน่อย และจะเอาแช่น้ำปูนใสไว้อีกประมาณ1ชั่วโมงค่ะ จากนั้นจะมาเตรียมในส่วนของน้ำสะอาด น้ำตาลทราย และใบเตยค่ะ โดยเอาน้ำตาลทรายใส่หม้อหรือกระทะไว้ ตามด้วยน้ำสะอาด และใบเตยค่ะ ตั้งไฟโดยที่ไม่ต้องคนนะคะ พอน้ำตาลละลายเดือดๆมาสักพักแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ ปิดไฟพักไว้ให้เย็นเลย มะม่วงหาวมะนาวโห่ที่แช่น้ำปูนไว้ครบเวลาเอาเทน้ำทิ้ง และจะล้างให้สะอาดอีก 2-3 น้ำและสะเด็ดน้ำพักไว้ พอน้ำเชื่อมเย็นก็ใช้ได้เลยค่ะ เอามะม่วงหาวมะนาวโห่ใส่ถ้วย และใส่น้ำเชื่อมลงไป ของกวางใช้ถ้วย7ออนได้ทั้งหมด10ถ้วย เอาเข้าแช่เย็น1คืนก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ น่ากิน